พี่อี้ก็แค้นนะตอนเนี้ย ขนาดโพสต์ตามหาญาติพี่น้องเสี่ยอู๊ดอ่ะ มึงคอยดู ว่าพี่อี้ เขาจะแฉหลักฐานอะไร เจาะแบบ ถึงแกนโลกแน่นอน
โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่ายังเดือดค่ะคุณผู้ชม มาล่าสุดนะคะ คนดังอีกคนค่ะที่ออกมาเคลื่อนไหวประเด็นเดือดนะคะ หลังจากคุณฟิล์ม รัฐภูมิค่ะ มีการแจ้งความเอาผิดคุณอี้ แทนคุณนะคะ บอกเลยว่าทำเอาช็อกไม่น้อยนะคะ เมื่อคุณเคนโด้ เกรียงไกรมาศค่ะ หรือว่าผู้ประกาศข่าวดังนะคะ ได้มีการออกมาเล่าเบื้องลึกค่ะ เรื่องราวประเด็นเดือดระหว่างคุณอี้แล้วก็คุณฟิล์มนะคะ ซึ่งคุณเคนโด้ค่ะมีการบอกว่าตัวเองนั้นเนี่ยเห็นหลักฐานที่คุณอี้นั้นเนี่ยถืออยู่บอกเลยว่าขนลุกแต่ว่าพูดอะไรไม่ได้จริงๆ ก่อนมีการแง้มว่าคุณอี้นั้นเนี่ยมีหลักฐานเด็ดที่จะแฉคุณฟิล์มเนี่ยถึง7อย่าง7หัวข้อ แล้วก็ยังมีการทิ้งท้ายอีกด้วยนะคะว่างานนี้ค่ะคุณฟิล์มนั้นเนี่ยเจอเครื่องขุดเจาะขนาดใหญ่เข้าแล้ว หลังคุณอี้ แทนคุณค่ะกำลังประกาศตามหาญาติของเสี่ยอู๊ดงานนี้นะคะบอกเลยว่าเดือดค่ะเรียกได้ว่าติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับประเด็นของคุณอี้ แทนคุณ จิตต์อิสระค่ะหรือว่าประธานชมรมสันติประชาธรรมค่ะที่ตกเป็นหนึ่งในบุคคลนะคะที่ถูกคุณฟิล์มค่ะนักร้องดังเนี่ยแจ้งความเอาผิดในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหลังจากมีการนำชื่อฟิล์ม รัฐภูมิค่ะไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนให้เกิดความเสียหายในกรณีที่มีการนำเรื่องที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยมาสร้างกระแสนำไปออกรายการต่างๆหรือว่านำไปแถลงต่อสื่อจนคนเนี่ยเกลียดชังฟิล์ม รัฐภูมิซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณอี้ แทนคุณค่ะจะถูกดำเนินคดีนะคะ8กรรมค่ะที่มีการกล่าวอ้างว่ามีหลักฐานซึ่งไม่เป็นความจริงในหลายกรณีอาทิกรณีคดีที่จังหวัดตรังนะคะซึ่งเป็นคดีเกี่ยวกับการลงทุนเทรดหุ้นดูไบ60 ล้านบาทที่มีการตัดสินคดีจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาฟิล์ม รัฐภูมิแต่อย่างใดแต่ว่าคู่กรณีนั้นเนี่ยกลับเอามาอ้างว่ามีหลักฐานต่างๆออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนไม่รู้กี่ครั้งเพื่อหากระแสให้กับตัวเองซึ่งบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ค่ะความคืบหน้านะคะเรื่องของคุณอี้ แทนคุณค่ะเมื่อคุณอี้ทราบข่าวนะคะก็ถึงกับมีการเดินหน้าดับเครื่องชนนะคะโดยมีการเริ่มต้นโพสต์นะคะด้วยการเปิดศึกค่ะมีการตามหาญาติเสี่ยอู๊ดนะคะหรือว่าเซียนพระชื่อดังนะคะผู้ที่มีบุญคุณกับฟิล์ม รัฐภูมิค่ะโดยคุณอี้ แทนคุณนะคะมีการโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าขอความกรุณาญาติพี่น้องเสี่ยอู๊ดติดต่อให้ข้อมูลท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายว่าเอาแล้วจัดหนักๆทีเหอะเหมือนไม่สำนึกมันคงเข้าไส้เหมือนที่พี่หนุ่มบอกไว้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ามีเรื่องกับพี่อี้เทศกาลขุดเริ่มเอาคลิปเก่าเสี่ยอู๊ดมา rerun ให้ดูหน่อยค่ะเป็นกำลังใจให้คุณอี้ค่ะเอาให้สุดค่ะสวนตับแตกซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะล่าสุดนะคะคนดังอีกคนค่ะที่ออกมาเคลื่อนไหวประเด็นเดือดนี้นะคะบอกเลยว่าทำเอาช็อกไม่น้อยค่ะเมื่อคุณเคนโดนะคะหรือว่าผู้ประกาศข่าวดังค่ะมีการออกมาเล่าเรื่องราวประเด็นเดือดระหว่างคุณอี้และก็คุณฟิล์มนะคะโดยได้มีการบอกว่าตนเองนั้นเนี่ยเห็นหลักฐานที่อี้ แทนคุณถืออยู่ขนลุกแต่ว่าพูดอะไรไม่ได้ซึ่งอี้เนี่ยมีหลักฐาน7อย่าง7หัวข้อในมือที่จะแฉหนุ่มฟิล์มและก็มีการทิ้งท้ายว่างานนี้ฟิล์ม รัฐภูมิเนี่ยเจอเครื่องขุดเจาะขนาดใหญ่เข้าแล้วโดยเรื่องนี้นะคะคุณเคนโดค่ะได้มีการกล่าวว่า อี้โดนฟิล์มแล้วนะพี่โดรู้แล้วต้องถามว่าอี้โดนฟิล์มหรือว่าฟิล์มจะโดนอี้กูพูดเท่านี้แหละกูเห็นหลักฐานที่พี่อี้ถืออยู่กูขนลุกแต่พูดอะไรไม่ได้จริงๆมันไม่ใช่ใครฟ้องก่อนคนนั้นชนะนะครับมึงคนที่มีหลักฐานพยานที่สามารถยืนยันความผิดได้คนนั้นชนะนะครับพวกมึงเนี่ยยังมี mindset ว่าใครฟ้องก่อนคนนั้นชนะหรอหูขี้หูดักนี่บอกเลยว่าเรื่องของฟิล์มเนี่ยพี่อี้เนี่ยแล้วก็พี่หนุ่มเนี่ยดูกันยาวๆแต่พี่เนี่ยพี่แทนคุณเนี่ยได้ประกาศในเฟซแล้วว่าจะขุดตั้งแต่เรื่องของเสี่ยอู๊ดขึ้นมาแฉคุณฟิล์มเลยแล้วก็มีเรื่องของเอกสารหลักฐานอีก7อย่าง7หัวข้อในการที่จะไปแถลงที่รัฐสภาในวันจันทร์นี้มึงคอยดูว่าพี่อี้เนี่ยเขาจะแฉหลักฐานอะไรแล้วมึงเนี่ยค่อยวิเคราะห์กันว่ามึงเนี่ยจะอยู่ฝั่งไหนตอนนี้เนี่ยอยู่กลางๆไปก่อนให้พี่อี้เนี่ยแกออกมาพูดก่อนแต่พี่หนุ่มเนี่ยสวนกลับแลบเลยพี่หนุ่มสวนตับแลบไม่ต้องพูดถึงพี่หนุ่มเนี่ยประกาศอยู่แล้วในรายการว่าหมายมาเนี่ยสวนตับแลบแล้วคนเนี่ยก็เชียร์พี่หนุ่มกันทั้งบ้านทั้งเมืองแต่พี่อี้กับคุณฟิล์มเนี่ยเขามีอะไรกันหลายคนเนี่ยไม่รู้หลายคนเขาไม่รู้นะว่าคุณอี้กับคุณฟิล์มเขามีอะไรกันแต่กับพี่หนุ่มกับคุณฟิล์มเนี่ยเขามีเรื่องไอ้คลิปเสียงแล้วก็ไปแอบอ้างพี่หนุ่มเกี่ยวกับเรื่องของดิไอคอนก็คือสิ่งที่เรารับรู้เนาะแต่คุณอี้เนี่ยไปเกี่ยวอะไรกับคุณฟิล์มแล้วคุณฟิล์มไปฟ้องคุณอี้ทำไมแล้วอี้เนี่ยจะเอาอะไรมาตอบบ้างอย่างนี้นะครับของคุณฟิล์มกับพี่หนุ่มเนี่ยภาพมันเห็นชัดอยู่แล้วว่าตีกันในเรื่องอะไรแต่ของพี่อี้เนี่ยทุกคนครับวันจันทร์นี้เนี่ย 10 โมงเช้าพี่อี้เนี่ยจะแถลงที่รัฐสภาเกี่ยวกับข้อมูลทั้งหมดที่อาจจะเชื่อมโยงว่าคุณฟิล์มเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรตรงไหนอย่างไรหรือไม่แต่เขาเนี่ยประกาศแล้วว่าพี่อี้เนี่ยเขาจะสุดซอยกับคุณฟิล์มซึ่งฉันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพี่อี้เนี่ยมีเอกสารหรือว่ามีอะไรที่แกเนี่ยมั่นใจว่า7ข้อนี้สามารถจะเอาผิดคุณฟิล์มได้ก็รู้ว่าพี่อี้เนี่ยก็แค้นนะตอนนี้ก็เต็มที่เลยขนาดโพสต์ตามหาญาติพี่น้องของเสี่ยอู๊ดงานนี้ก็คือเครื่องขุดเจาะเจาะแบบถึงแกนโลกแน่นอนซึ่งงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวค่ะที่คุณเคนโดนั้นพูดไว้จะเป็นอย่างไรนะคะเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
อี้โดนฟิล์มแล้วนะพี่โดรู้แล้ว เดี๋ยวต้องถามว่าอี้โดนฟิล์มหรือฟิล์มเดี๋ยวนะอี้โดนฟิล์มหรือฟิล์มจะโดนอี้กูพูดเท่านี้แหละ กูเห็นหลักฐานที่พี่อี้ถืออยู่กูขนลุกแต่กูพูดอะไรไม่ได้จริงๆมันไม่ใช่ใครฟ้องก่อนคนนั้นชนะนะครับมึง คนที่มีหลักฐานพยานที่สามารถยืนยันความผิดได้คนนั้นชนะนะครับพวกมึงยังมี mindset ว่าใครฟ้องก่อนคนนั้นชนะเหรอหูขี้หูดากนี่นะครับหูขี้หูดากเลยนะครับบอกเลยว่าเรื่องของฟิล์มพี่อี้แล้วก็พี่หนุ่มดูกันยาวๆแต่พี่อี้เนี่ยแทนคุณเนี่ยได้ประกาศในเฟซแล้วว่าจะขุดตั้งแต่เรื่องของเสี่ยอู๊ดขึ้นมาแฉ คุณฟิล์มเลยแล้วก็จะมีเอกสารหลักฐานอีก7อย่าง7หัวข้อในการไปแถลงที่รัฐสภาในวันจันทร์นี้ มึงคอยดู ว่าพี่อี้ เขาจะแฉหลักฐานอะไรแล้วมึงค่อยวิเคราะห์กันว่ามึงจะอยู่ฝั่งไหนตอนนี้อยู่กลางๆไปก่อน อยู่กลางๆไปก่อนให้พี่อี้แกออกมาพูดก่อนนะฮะแต่พี่หนุ่มนี่สวนตับแลบเลยนะฮะพี่หนุ่มนี่สวนตับแลบเลยไม่ต้องพูดถึงพี่หนุ่มเนี่ยประกาศอยู่แล้วในรายการว่าหมายมาสวนตับแลบ พี่หนุ่มสวนตับแลบแล้วคนก็เชียร์พี่หนุ่มกันทั้งบ้านทั้งเมืองแต่พี่อี้กับคุณฟิล์มเนี่ยเขามีอะไรกันหลายคนไม่รู้ นะว่าคุณอี้กับคุณฟิล์มเขามีอะไรกันนะฮะรู้แต่ พี่หนุ่ม กับฟิล์มเขาจะมีเรื่องไอ้คลิปเสียงแล้วก็ไปแอบอ้างพี่หนุ่มเกี่ยวกับเรื่องของดิไอคอน นี่ก็คือสิ่งที่เรารับรู้เนาะแต่ไอ้คุณอี้ไปเกี่ยวอะไรกับคุณฟิล์มแล้วคุณฟิล์มไปฟ้องคุณอี้ทำไม แล้วคุณอี้จะเอาอะไร มาตอบกลับบ้างอย่างนี้ครับของคุณฟิล์มกับพี่หนุ่มเนี่ยภาพมันชัดอยู่แล้วว่าจะตีกันเรื่องอะไรแต่ของพี่อี้เนี่ย ทุกคนครับ วันจันทร์นี้ นะฮะวันจันทร์นี้ 10 โมงเช้าพี่อี้จะแถลงที่รัฐสภาเลยนะครับกับข้อมูลทั้งหมดที่อาจจะเชื่อมโยงว่าคุณฟิล์มเกี่ยวข้องกับอะไรตรงไหนหรือไม่อย่างไรแต่เขาประกาศแล้วว่า พี่อี้เขาจะสุดซอยกับคุณฟิล์มซึ่งฉันก็ยังไม่รู้ว่าพี่อี้มีเอกสารหรือว่ามีอะไรที่แกมั่นใจว่า7ข้อนี้สามารถเอาผิดนะฮะคุณฟิล์มรัฐภูมิได้ ก็รู้ว่า พี่อี้ก็แค้นนะตอนนี้ ก็เต็มที่เลยขนาดโพสต์ตามหาญาติพี่น้องเสี่ยอู๊ดอ่ะงานนี้ก็คือเครื่องขุดเจาะเครื่องขุดเจาะ เจาะแบบ ถึงแกนโลกแน่นอน
และต้องบอกเลยนะคะว่าขณะที่ทางด้านในเรื่องของคดีนั้นค่ะต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะของหนุ่มฟิล์ม รัฐภูมิค่ะที่มีการเข้าไปพัวพันกับคดีดังนะคะโดยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นั้นค่ะต้องบอกเลยว่าต้องย้อนไปค่ะเรื่องราวมรสุมชีวิตของฟิล์ม รัฐภูมินะคะเริ่มต้นเมื่อปี 2549 ค่ะหลังหนุ่มฟิล์มนะคะได้มีข่าวกับเสี่ยอู๊ดสิทธิกรบุญฉิมค่ะหรือว่าเซียนพระชื่อดังโดยความสัมพันธ์ระหว่างฟิล์มและก็เสี่ยอู๊ดนะคะต้องบอกเลยว่าทั้งคู่ค่ะมีความสนิทสนมกันแล้วก็เสี่ยอู๊ดเนี่ยก็คือคนที่ช่วยเหลือฟิล์มหลายๆอย่างทั้งบ้านรถเงินทองแล้วก็เปย์เงินเนี่ย 7-8 ล้านแต่ว่าฟิล์มเนี่ยได้ออกมามีการโต้ข่าวในครั้งนั้นว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นแค่นายจ้างกับลูกน้องไม่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวแล้วก็มีการเล่าว่าช่วงที่จะเข้าวงการเนี่ยบ้านของฟิล์มเนี่ยมีปัญหาว่ากำลังจะโดนยึดเสี่ยอู๊ดเนี่ยจึงเข้ามาช่วยและตนเนี่ยก็ไม่เคยลืมบุญคุณของเสี่ยอู๊ดยกให้เป็นผู้ที่มีพระคุณส่วนเรื่องรถมินิเนี่ยที่ฟิล์มนั้นอยากได้ตอนนั้นเนี่ยก็แค่ไปปรึกษาแต่ไม่ได้ขอให้ซื้อให้จึงทำให้เรื่องนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทางด้านของเสี่ยอู๊ดค่ะเดือดปรี๊ดแตกนะคะมีการจัดแถลงข่าวโต้ฟิล์มที่คอนโดที่เสี่ยอู๊ดค่ะซื้อให้ฟิล์มแล้วก็มีภาพของเสี่ยอู๊ดแล้วก็ฟิล์มนะคะตอนไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกันติดอยู่เสี่ยอู๊ดเนี่ยได้กล่าวว่าตอนแรกเนี่ยฟิล์มบอกว่าเสี่ยอู๊ดเนี่ยเป็นแค่เพื่อนแม่ไม่ได้รู้จักสนิทสนมกันแต่ตอนหลังฟิล์มออกมายอมรับว่ารู้จักกันจริงๆส่วนเรื่องรถมินิที่ฟิล์มนั้นอยากได้เนี่ยฟิล์มเนี่ยมาเที่ยวไลฟ์เที่ยวคือขอเสี่ยอู๊ดและที่บอกว่าเงินที่ขอเนี่ยไม่ถึง7ล้านก็ต้องถามกลับไปว่าคนที่ใช้กับคนที่จ่ายเนี่ยใครจะจำแม่นกว่ากันและต่อมานะคะในปี 2551 ค่ะเสี่ยอู๊ดก็กลายเป็นข่าวอีกครั้งนะคะหลังจากการที่ศาลตัดสินจำคุกเสี่ยอู๊ดในข้อหาฉ้อโกงประชาชนใช้และเลียนแบบเครื่องหมายราชการมีโทษจำคุก 5 ปีนำตรามหามงกุฎมาใช้และในปี 2556 นะคะเสี่ยอู๊ดค่ะก็ได้รับอิสรภาพนะคะเสี่ยอู๊ดก็ได้มีการเปิดใจว่าเสี่ยอู๊ดเนี่ยไม่มีบ้านบ้านของเสี่ยอู๊ดเนี่ยยกให้ฟิล์มไปหมดแล้วแต่ในวันนี้เนี่ยเสี่ยอู๊ดเนี่ยไม่เหลืออะไรเสี่ยอู๊ดเนี่ยก็ไม่ขออะไรจากฟิล์มสิ่งที่ยกให้ทั้งบ้านรถเงินทองเนี่ยถือว่าให้แล้วให้เลยอย่างน้อยเนี่ยเสี่ยอู๊ดเนี่ยก็ภูมิใจที่เมื่อปี 2548 เนี่ยเสี่ยอู๊ดเคยช่วยให้ฟิล์มและก็ครอบครัวนั้นเนี่ยพ้นทุกข์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและหากวันไหนเนี่ยรู้สึกเกลียดเสี่ยอู๊ดไม่อยากได้บ้านหลังนี้แล้วเนี่ยก็ให้ขายไปแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปบริจาคแค่นี้ก็ดีใจแล้วพร้อมกับขอโทษที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยพูดให้ฟิล์มเนี่ยเสียหายและสุดท้ายนะคะในปี 2558 ค่ะก็ได้มีข่าวเศร้าของเสี่ยอู๊ดนะคะที่เสียชีวิตในโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะจากการทานยาเกินขนาดพร้อมกับเสี่ยอู๊ดนะคะได้มีการทิ้งจดหมายเอาไว้ซึ่งเนื้อหาในช่วงหนึ่งค่ะมีการระบุว่าแม้ว่าเสี่ยอู๊ดเนี่ยจะหาเงินทองได้มากมายแต่เสี่ยอู๊ดเนี่ยไม่เคยจะสะสมสร้างฐานะเลยเพราะว่ามัวแต่ช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเนี่ยเดือดร้อนผลตอบแทนเนี่ยกลับทำให้เสื่อมเสียไม่มีความดีและความจริงใจจากคนที่เคยช่วยเหลือไปและหลังจากที่เสี่ยอู๊ดนะคะเสียชีวิตไปนั้นค่ะฟิล์มนะคะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ค่ะว่าตนนั้นเนี่ยไม่ได้คุยกับเสี่ยอู๊ดเลยพอเสี่ยอู๊ดเสียแล้วเนี่ยนักข่าวเนี่ยก็โทรมาหาประหนึ่งว่าฟิล์มนั้นเนี่ยเป็นญาติและไม่รู้เรื่องและขอแสดงความเสียใจด้วยเสี่ยอู๊ดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฟิล์มไม่ใช่ญาติเป็นแค่คนรู้จักกันเฉยๆและอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ค่ะเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกอี้แทนคุณค่ะก็ได้มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีที่ถูกฟิล์ม รัฐภูมินะคะแจ้งความเอาผิดในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณอี้ค่ะก็ได้มีการกล่าวว่าจากกรณีที่ฟิล์มเนี่ยออกมาดำเนินการแจ้งความกับตนเองทั้งหมด8กรรมที่สน.ห้วยขวางเมื่อวานนี้เนี่ยตนเองเนี่ยขอยืนยันว่าสิ่งที่ตนเคยออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนนั้นถึงคดีหลอกร่วมลงทุนหุ้นดูไบ60 ล้านที่จังหวัดตรังเนี่ยตนไม่เคยพูดว่าฟิล์มเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวแต่เป็นเพียงการตั้งข้อสงสัยเท่านั้นเนื่องจากเคยมีรูปภาพหมู่ที่ฟิล์มเนี่ยร่วมถ่ายกับทีมงานของพี่ชายที่เป็นเจ้าของบริษัทออยซี่ออยอีกทั้งยังมีภาพถ่ายที่พี่ชายของฟิล์มเนี่ยเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับเงินหลายสิบล้านบาทที่จังหวัดตรังจึงคาดว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงหรือไม่ซึ่งในวันจันทร์นี้เนี่ยจะนำหลักฐานทั้งหมดที่รวบรวมมายื่นให้กับประธานรัฐสภาตรวจสอบก่อนที่เรื่องเนี่ยจะไปถึง DSI สำหรับฟิล์มเนี่ยที่จะมาฟ้องตนนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังรู้สึกเห็นใจเพราะว่าเป็นนักแสดงด้วยกันก่อนที่จะผันตัวมาเป็นนักการเมืองแต่ตอนนี้เนี่ยตนเนี่ยจะเดินหน้าเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดและจะต่อสู้อย่างจริงจังโดยจะเปิดโปงในทุกคดีที่ตนนั้นมีหลักฐานในมือทั้งนี้มีการบอกว่าตนเนี่ยไปเอ่ยเรื่องของตบทรัพย์นั้นขอยืนยันว่าไม่เคยพูดเพียงแต่พูดว่ามีการชวนลงทุนเท่านั้นนอกจากนี้ที่มีการกล่าวอ้างว่าตนเนี่ยได้ส่งคนไปขอโทษยืนยันว่าไม่เป็นเรื่องจริงเป็นเพียงผู้เสียหายที่ตนเคยรับเคสไว้ไปดำเนินการขอโทษเองเพราะผู้เสียหายเนี่ยอยากได้เงินที่ถูกหลอกร่วมลงทุนคืนจึงทำไปโดยพลการโดยที่ตนนั้นไม่ทราบทำให้ฟิล์มนั้นเนี่ยเข้าใจผิดและในส่วนที่ตนจะดำเนินการฟ้องกลับในคดีหมิ่นประมาทหรือไม่นั้นจะขอรวบรวมและตรวจสอบรายละเอียดเรื่องนี้อีกครั้งและในกรณีของทนายประมาณนั้นขณะนี้เนี่ยตนหมดความนับถือแล้วและไม่ขอเรียกว่าอาจารย์อีกต่อไปขอเรียกว่าประมาณและเจอหน้าเนี่ยจะไม่ขอยกมือไหว้ใดๆทั้งสิ้นมองว่าการกระทำของประมาณไม่สมควรเป็นทนายความอีกทั้งจะไปร้องเรียนมัญญาทนายที่สภาทนายความให้ตรวจสอบดำเนินการถอดถอนความเป็นทนายความผมคิดว่าเรื่องนี้สิ้นสุดด้วยความเจ็บปวดดีกว่าเจ็บปวดโดยไม่มีวันสิ้นสุดในความเป็นพี่น้องเป็นคนรู้จักใกล้ชิด ไม่ถึงกับสนิทสนมกับอาจารย์ประมาณที่ตนเคยเคารพในวันนี้ผมไม่ตำหนิที่ท่านรับงานโดยไม่เลือกแบบนี้ก็เป็นเรื่องของท่าน ท่านปกป้องลูกความก็เป็นเรื่องของท่านแต่วิธีการสื่อสารเป็นการย่ำยีของคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนมากเกินไปท่านประเมินดูเอาเองแล้วกันจากข้อมูลที่ผมมีอย่าสักแต่ว่ารับงานไปก่อนให้ดูเหตุและผลว่ามีคนได้รับผลกระทบผมรู้สึกผิดหวังและเสียใจที่เคยรู้จักกันมาหลังจากนี้ทั้งฟิล์มทั้งประมาณอย่าหวังเลยว่าผมจะขอโทษพวกคุณอย่าหวังเลยว่าผมจะกลับไปดีกับพวกคุณทั้งต่อหน้าและลับหลังนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดมาวัดกันดูดีกว่าว่าใครเนี่ยจะติดคุกก่อนกันและโอ้โหบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเดือดจริงๆนะคะทั้งนี้ค่ะเราก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วค่ะคดีนี้นะคะระหว่างคุณหนุ่มกรรชัยคุณฟิล์ม รัฐภูมิแล้วก็คุณฟิล์ม รัฐภูมิกับคุณอี้แทนคุณค่ะเรื่องราวนะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมความอัปเดตได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ